สวัสดีค่ะ พบกับน้องนัทสึโมโนกาตาริจังอีกแล้วจ้า
สวัสดีครับพ่อกับไอ้เสมรถซิ่งครับผมนะอยากรถยังบอกไอ้เสมครับเดี๋ยวไอ้เสมจัดให้ครับผมนะทุกปัญหามีทางออกเสมอ เพียงแค่ลูกค้าอยากได้รถครับ
จ้า
ช่วยทุกคัน
ดันทุกเขต
รับรถ
แน่นอน
โอ้โห
เมื่อกี้ทำไม
มากับน้องนัท
แลบมาเลยโยโย่
มันต้องสไตล์เกาหลีสไตล์เกาหลี
เกาหลีกับญี่ปุ่น
ใช่แต่พี่เสมชอบญี่ปุ่นนะ
ญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่
เห็นสายตาพี่เสียเมื่อกี้ไหม มันเป็นสายตาอันที่แบบไม่น่าไว้วางใจเลย
มาสวัสดีครับพี่น้องบ้องปลายครับนาเมื่อนี้ไอเสกับน้องนัทก็รีวิวรถเขาไหมครับพร้อมกับเปิดโปรห้างโปรล็อกดาวน์
ล็อกดาวน์ไปเลย
โปรล็อกดาวน์มื่อนี้ครับโปรโมชั่นแห้งๆนะเมื่อนี้ก็เอารถสวยๆงามๆมาเปิดโปรให้ครับผม
จ้า จ้า
พ่อกับรถอีกอย่างครับน้องนัทเสือ
Honda BRIO Amaze 1.2V ปี 13.14 เกียร์ออโต้จ้า
นะ BO อเมครับนะตัวดากตัดตัวซี่ประตูครับพี่น้องนะสวยๆรถบ้านไม่น้อยรถเจ้าของป้ายแดงลำดับเดียวพร้อม
จ้า แมน
นะและที่สำคัญครับก็พิเศษกิจช่วงนี้ก็ล็อกดุงล็อกดาวครับ
จ้า
นะไอเสียงก็นำโปรพิเศษจัดโปรแห้งฟรีดาวซอยพงซอยพรขับฟุ้งขับฟรีทุกโปรโมชั่น
จ้า
จัดมาให้พ่อพี่น้องเสิร์ฟถึงที่เลยครับ
แมน
นะช่วงวิกฤตโควิดนี้ผู้ใดที่พอมีกำลังซื้อก็ลองเลือกลองตัดสินใจดูครับจัดโปรแรงนะล็อกดาวน์นี้หมดโปรครับนะต้องจองภายในล็อกดาวน์นี้เท่านั้น
จ้า ภายในล็อกดาวน์เท่านั้น
ออกรถคันนี้จากบาทครับน้องนัทเสือ
999 บาทเด้อ
<laughs> และที่สำคัญครับพี่น้องออโต้แบบสีสวยๆแบบสี
แบบนี้
นะเอาไปผ่อนเดือนละ
3,200 บาทเท่านั้นจ้า
เปิดโปรผ่อน 3,200 ครับพี่น้องช่วยผ่อนทั้งปี
เท่านั้นเด้อ จ้า
นะโคตรสวยเลย
เอาแบบรถดักงอนไปใส่
<laughs> มาเดี๋ยวเบิ่งสภาพรถกับไอเสียงกับน้องนัทกันครับ
จ้า
ดูดิไฟหน้าโคตรสวยเลย
มาเลย เขาล็อกดาวน์แต่เขาบล็อก
นะเราไม่ล็อกเราเปิดตลอด
เราจะล็อกทำไม
ใจพี่เสงมันยังเปิดตลอดนะครับ
จ้า
ยังรอคนที่แบบว่าจริงใจอยู่เสมอ
พี่เสมพูดแบบนี้กับทุกคนไม่ว่าจะเป็นเซลล์ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายต่างๆจำไว้ มา
เดิมมันครับ
ไฟขาวจั๊วะ
ขาวจั๊วเลยกระจังหน้าเป็นโครเมียมเลยพี่น้องตัวนี้โฉมใหม่ล่าสุดที่ขายป้ายแดงนะ
จ้ะ ไฟแดงเล่นบอ
ป้ายแดงเลยครับตัวนี้นะไอเสียมขายถึกๆแค่
โอ้งาม
300,000 ออกไม่ป้ายแดง
จ้ะ
500,000 เกือบ 600,000 วันนี้หั่นราคาลงครึ่งเลยครับ
จ้ะ
นะเอาเท่าทุนเลยขายเข้าเนื้อโปรเข้าเนื้อกรีดเนื้อเลย
หั่นปันหมูอร่อย
<laughs> เลือดสดๆๆๆเลย
จ้ะ จินตนาการว่ากำลังหั่นหมูอยู่
มา ล้อเดิมๆจากโรงงานครับไม่ให้นะครับน้องนัทจัดล้องามๆให้
จ้า บอกไฮเด้อ
FC นะ ออกไปมันจะได้ล้อๆงามๆคือน้องนัทครับ
ลองมากบอกเลย TE 37 RPF 1 CE 28 RE 30จ้า
โอ้โห ดูแต่ท่าก็ขนาดไหนแล้ว
แซ่บๆไปเลยจ้า
นะขนาดนะดูแต่ท่ายังแซ่บขนาดนี้แล้วถ้าล้อจะแซ่บขนาดไหน
จ้า สุดยอดแล้ว
มาเบื้องข้างในกันครับพี่น้อง นะสวยงามครับเกียร์ออโต้นะพี่น้องกระจกไฟฟ้าทั้งสี่ข้าง นะโอ้โห สวยงามรถบ้านมือเดียว นะ อ่ะ รถเดิมเหมือนครับ เม็ดโอเม็ดอาร์คเดิมหมดเลย
นี่ อยู่ถูกเม็ดเลยเด้อ งามสุดยอดเลยคันนี้หายากพร้อมได้มีคันเดียวในเต็นท์เด้อ
นะรถสวย
รถว่าสวยแล้วคนสวยกว่า
นะ โอ้โหคนรีวิวยังสวยเลยอ่ะนะรถสวยขนาดนี้คนรีวิวจะสวยขนาดไหน
ใช่ นี่ค่ะ แมน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตีลังกามาเด้อ ตัดต่อคัสซีตัดต่อตัวถังไม่มีจ้า
รับประกันเลยครับ นะ
อันเปิดจังสายเปิดยัง
เปิดดักออกว่านัด
อ๋อ มันยังไม่ได้ซ่อมป่ะเอากุญแจ
สายหลุดเหรอ
น่าจะใช่
สายมันหลุด
ยังไม่ได้ซ่อม
แต่ว่าเปิดได้ครับพี่น้องดากงามนะรถบ้านนะเดิมเหมือนครับพี่น้องนะบ่เคยถือตำดากมา
จ้ะบ่เคยติดแก๊สพร้อม
นะเดิมหมดครับ
นี่เห็นบอลอบอกแม่แรงยังอะไรอยู่ครบ
นี่ เหมือนรถมือหนึ่งไม่มีผิดครับพี่น้อง
แมน
นะรับประกันไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อเลกซี่ตัดต่อเลขตัวถังแจ้งเปลี่ยนสีแจ้งเป็นเล่มรถผิดกฎหมายรถที่โอนไม่ได้นะถ้ารถมีปัญหานะเอามาคืนครับบ่ต้องฮับ แม่นบ่ต้องนัด
เอาข้อไอเซเป็นประกัน
ไม่ได้ทั้งคอนะให้ทั้งใจด้วย
ฮะ อีเป็นไงล่ะโดนเป็นหนึ่งดอก
นะหรือว่าใครไม่อยากได้ใจอยากจะได้ตัวก็ได้นะนะ
อี แต่อย่าเอาตีนผัวมากายกับพ่อ
เดินมาครับพี่น้องงามดูดิเบาะออกศูนย์เป็นเบาะผ้า
จ้ะ
นะก็สังเกตง่ายครับเบาะผ้า
เบาะสะอาด
ก็ ขนาดยังไม่มีริ้วรอยเลยเจ้าของเดิมก็ค่อนข้างจะดูแลรักษาดีครับ
จ้ะ
น่าจะเป็นผู้หญิงใช่รถผู้หญิงใช้มือเดียวคันนี้
แมน ปี13แต่เบาะนี่ เหมือนเบาะป้ายแดงเลย
ออกรถดาว999 บาทหรือว่าฟรีดาว
ฟรีดาวเด้อ
ฟรีดาวน้องนัทจัดโปรฟรีดาวครับ
โอ้ยแห้งไปเลย
นะผ่อนเดือนละ
จ้ะ
3,200 ออโต้ถูท็อปพร้อมเครื่องมันไหน
เครื่องสวยตัวสะอาดขาวจั่วเลย
โอ้โหไม่กิบเลยพี่น้อง
สีสูบ
เดิมทุกจุดครับ
จ้ะ
นะเม็ดอาร์คเดิมทุกจุดครับ
เห็นบอเม็ดอาร์ต
นะ ร่องแก้มเดิมหมดครับพี่น้อง
ดูนงน็อตนะคะน็อตยังอยู่เหมือนเดิมร่องแก้มสวยงามสติกเกอร์มอกอยู่ครบจ้า
เดิมหมดครับ มาผู้ใดเชียร์ได้ครอบครองนะ
Honda BRIO AMAZE 1.2 ตัว V ปี 13.14 เกียร์ออโต้
คันนี้แม่สาวน้อยใครจะได้เป็นเจ้าของครับนะ บอกก่อนว่าโคตรแซ่บ
จ้า
แซ่บ
แซ่บทั้งคนทั้งรถ
ดูแต่ท่าซะก่อน
จ้า
นะถ้าใครจองกับน้องนัทนะ เดี๋ยวน้องนัทจะรีวิว แล้วก็ก่อนออกอะไรนะ หัวเกียร์ฉีดน้ำหอม
ฉีดน้ำหอมหัวเกียร์
รีวิวก็จะโอ้โห
จ้า
ส่งรีวิวให้ด้วยอีก
จ้า สุดยอดแค่ไหนคิดดู ที่นี่ที่เดียว
อ้าว เปิดราคาขายจากบาทครับน้องนัทซึ
300,000 บาทจ้า
นะและที่สำคัญครับในช่วงวิกฤตนี้พลิกโอกาสไปกับไอเสียงกับน้องนัทครับผมออกรถสายเงินดาวเพียงแค่
จ้า 999 บาทเด้อ
นะแล้วก็ช่วงวิกฤตโควิดนี่ก็ให้รอดปลอดภัยไปกับไอเสียงกับน้องนัทครับ นะพ้นวิกฤตนี้ไปนำกันกับช่วยผ่อนเหลือผ่อนถูกๆเพียงแค่
จ้า 3,000 กับอีก200 บาท
โอ้โหหลังจากนั้นครับปีหน้า 2565 จังคอยผ่อนราคาเต็มที่ตลอดสัญญาอยู่ที่
5,000 กับอีก700 บาทไปเลยก็ยังถือ
ก็ยังถืออยู่ นะแล้วก็สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าจองผ่านออนไลน์แคปหน้าจอไอเสมันรอๆ
กอยู่ จ้ะ
น้องนัทขอท่าแคปหน้าจอหน่อย <laughs> ตั้งแคปมาท่านี้เท่านั้น
ท่านี้เท่านั้น
รับสิทธิ์นั่นพิเศษเดี๋ยวนี้ครับผม
จ้า
หน้าจอมานี่ค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้
ฟรี
บริการทำสัญญา
ให้ฟรี
นะ ส่งรถฮอดบ้าน
ให้ฟรี
ถ่ายน้ำมันเครื่อง
ฟรีเด้อ
ถ่ายกองเครื่อง
ฟรีจ้า
ถ่ายของเหลวฟิล์มติดรอบคันประดับยนต์ติดรอบคัน
ให้ฟรี ให้ฟรีเด้อ ฟรีจ้า
แม็กใหม่ยางใหม่
ก็ฟรี
รับประกันหลังการขาย
1 ปีเต็ม
ดาบิวสามารถ
1 ปีเต็ม
จ่ายค่างวดล่วงหน้าให้เดือนละ
2,500 บาท 5 เดือนจ้า
นะพอไหม
บ่พ่อบ่พ่อ
แถมอีกทันทีบัตรเติมน้ำมันมูลค่า
1,000 บาทจ้า
แล้วก็พอไหม
ไม่พอ
ออกรถภายในเดือนนี้ลุ้นจับจาก
มอเตอร์ไซค์ฟรี1 คัน
เอาไปเลยครับเอาฝากช่องทางการติดต่อของเขานะครับน้องนัท
จ้ะ ฝากช่องทางติดต่อนะคะที่อยากจะซื้อจะจองเด้อ Facebook อยู่ด้านบน YouTube อยู่ด้านล่างกดเพิ่มเติมเอาอยากซื้ออยากจองกับใครนะคะส่วน FC ท่านไหนแนะนำให้เพื่อนมาซื้อกับเราได้เดี๋ยวรับค่าแนะนำทางการตลาดไปเลย 3,000 บาท FC ท่านไหนที่เข้ามาร่วมสนุกใต้คอมเมนต์กับเราบ่อยๆเดี๋ยวลุ้นจับแจกเสื้อ FC ไปเลย1ตัวแล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe สั่นกระดิ่งกลิ้งกลิ้งทางช่องทาง YouTube เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยจ้า
BO รถบ้านออกรถ 999 ผ่อนเดือนละ
จ้า
3,200 ครับพี่น้อง งาม สวย เซ็กซี่ แซ่บลีลาเด็ด
ตูดเงิน